มาครับ ดูความคืบหน้าครับผม ลูกหมูสองมือครับนี่เบิ่งเดียว ออกมาตากแดดครับผมนี่ แม่เพิ่นแข็งแรงครับผม โอ้ผลแล่นแล่นแล่นไปแล้วครับ นี่ครับหมูสองมือครับผม โอ้ ตากแดดแล้วครับที่ให้อาหารนะครับเพื่อนๆมาครับผม อุ้ยเอาขามไปฝุ่นปอตัวหนึ่ง ปอ อุ้ยขามมาหาแม่นี่ เอาแม่นั่นน่ะมันขามมาครับผม ขามมาหาอีกแม่หนึ่ง แต่บ่เป็นหยังหรอกครับแม่นี่บ่ให้ครับผม <laughs> เอาอันนี้มาตักเอาไป โอ้หุ่นครับหุ่นครับ ครับนี่ครับให้อาหารหมูกันครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ครับ <coughs> ก็หิวครับหิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว พี่ทั้งพี่ ครับเพิ่ง ว่าเช็คอยู่ว่าคือเห็นเจ็ดแต่แท้ขามไปทั้งหมดครับ <coughs> ตะไคร่กันนกครับนกมากินอาหารก็หมูหน่อยนะครับ กันนกกันไก่นะครับ โอ้ เกี่ยงเลยปออาหาร นี่ครับ นี่ข้อนี่เกี่ยง กินเก้งแล้วครับผมเริ่มเก้งแล้วครับ เอา อูนครับ แข็งแรงครับเพื่อนๆหมูสองมือนะครับ หมูสองมือนี่ครับ <laughs> ฝุ่น ครับ เบิ่งครับ <coughs> นี่ครับผสม น้ำนมน้ำครับ เขาเรียกเร่งน้ำนมนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นผงนะครับผงสีขาวครับนี่ครับ เพิ่มน้ำนมนะครับ ไหนมาดูดิกล่องเป็นยังไงไหนมาดู เผื่อเพื่อนๆเขาอยากสนใจครับ นี่ครับ <coughs> ไมโลโซนนะครับผม นี่ครับสารผสม นี่ครับ สำหรับแม่สุกรนะครับนี่ครับ เพื่อนท่านไหนสนใจสั่งซื้อรถครับนี่ <laughs> ในอันนี้ เยอะแยะครับเพื่อนๆทางออนไลน์ครับผม ครับ นี่ครับให้อาหารนะครับเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ